สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Record ช่องของเราที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสโลกของมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นฮิตหรือแม้แต่รุ่นคลาสสิกที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวรีวิวและพาเพื่อนๆมานั่งคุยกันอย่างสนุกสบายใจวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงจากค่าย Royal Enfield นั่นก็คือ Royal Enfield Guerrilla 450 รถโรดสเตอร์ที่กำลังสร้างกระแสและความตื่นเต้นในวงการสองล้อสำหรับคนรักบิ๊กไบค์และมอเตอร์ไซค์แนวสตรีทสไตล์คลาสสิกผสมความทันสมัยคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในปี 2025 Royal Enfield Guerrilla 450 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการรถที่มีสไตล์โดดเด่นใช้งานได้จริง และยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Royal Enfield ที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ตัวรถใช้เครื่องยนต์ 452 ซีซี แบบ Single Cylinder ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 40 แรงม้า และแรงบิดที่ 40 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกเดียวกับที่ใช้ในรุ่นฮิมาลายัน 450 ซึ่งถือว่าผ่านการทดสอบและได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องของความทนทานและสมรรถนะ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่ด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่สามารถปรับได้หลายระดับ เพื่อรองรับการใช้งานที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองที่ถนนเรียบ หรือการออกทริปที่เจอเส้นทางขรุขระ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการหยุดรถ ล้อใช้ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและทันสมัย การออกแบบภายนอกของ Royal Enfield Guerrilla 450 มาในสไตล์โรดสเตอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความดุดันร่วมสมัย ตัวถังน้ำมันมีดีไซน์โค้งมนที่รับกับเบาะแบบตอนเดียวให้อารมณ์สปอร์ตและเท่ในแบบมินิมอล ไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงกลมที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Royal Enfield แต่เพิ่มความทันสมัยด้วย Daytime Running Light รอบวงดูล้ำยุคหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่มีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธแสดงผลทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางอุณหภูมิ และยังมีระบบนำทางแบบ Turn by Turn ช่วยให้ผู้ขี่สามารถเดินทางได้สะดวกมากขึ้น Royal Enfield Guerrilla 450 เปิดตัวมาหลายสีสันที่ตอบโจทย์คนรักสไตล์ที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านสุดเท่สีแดงสดที่ดุดันสีเงินที่ดูหรูหราหรือสีเหลืองที่โดดเด่นสะดุดตา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นที่สนใจในตลาดทันทีที่เปิดตัว นอกจากเรื่องดีไซน์และสมรรถนะแล้ว Guerrilla 450 ยังโดดเด่นในด้านท่านั่งและการควบคุม เบาะนั่งสูงประมาณ 780 มิลลิเมตรถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับผู้ขี่ในเอเชียทำให้คนตัวกลางๆก็สามารถคร่อมรถและควบคุมได้อย่างมั่นใจ แฮนด์บาร์ยกสูงในตำแหน่งกำลังดี ไม่ก้มเกินไปไม่สูงเกินไปให้ท่านั่งที่สบายและเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวไปมา รวมถึงการเดินทางไกลที่ต้องการความผ่อนคลาย สำหรับคนที่กังวลเรื่องน้ำหนักตัวรถ Royal Enfield Guerrilla 450 มีน้ำหนักประมาณ 185 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่หนักจนเกินไปเมื่อเทียบกับรถในพิกัดเดียวกัน ระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงในการบีบคลัตช์และยังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลงอย่างรวดเร็วไม่ทำให้ล้อหลังสะบัดหรือล็อกจนเสียการควบคุม ทำให้การขี่สนุกและปลอดภัยมากขึ้น ในแง่ของเทคโนโลยีแม้ว่า Guerrilla 450 จะไม่ใช่รถที่อัดแน่นไปด้วยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนบิ๊กไบค์ยุโรป แต่ก็มีสิ่งที่จำเป็นและทันสมัยเพียงพอ เช่นระบบ ABS หน้าจอดิจิทัล ระบบนำทางการเชื่อมต่อมือถือและระบบไฟ LED รอบคันซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม ราคาของ Royal Enfield Guerrilla 450 เปิดตัวในตลาดอินเดียอยู่ที่ประมาณ 2.39 แสนรูปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 105,000 บาท และหากเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยราคาคาดว่าจะอยู่ราวๆ 160,000 ถึง 170,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากสำหรับรถในพิกัด 450 ซีซีที่ให้ทั้งสมรรถนะและสไตล์ขนาดนี้จุดเด่นสำคัญที่ทำให้หลายคนสนใจ Guerrilla 450 ก็คือการที่มันเป็นรถที่จับต้องได้ง่าย ขี่สนุกใช้งานจริงได้ดีดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก และยังได้ความเท่แบบโรดสเตอร์คลาสสิกในแบบของ Royal Enfield ซึ่งแบรนด์นี้ก็มีเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรักมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เมื่อมองภาพรวม Royal Enfield Guerrilla 450 จึงเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบิ๊กไบค์คันแรกในชีวิต ต้องการรถที่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป มีเอกลักษณ์ขี่สนุกและยังมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าแบรนด์ยุโรปหรือญี่ปุ่น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสไตล์คลาสสิกแต่ยังอยากได้ความทันสมัย รถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว นอกจากนี้การที่ Royal Enfield มีศูนย์บริการและเครือข่ายที่กว้างขวางในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ก็ทำให้การดูแลและการหาของแต่งไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับสายแต่งรถ Guerrilla 450 ก็เป็นรถที่สามารถนำไปปรับแต่งได้หลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็น Cafe Racer Scrambler หรือแม้แต่ Tracker เล็กๆ ด้วยโครงสร้างที่เรียบง่ายและมีเอกลักษณ์ จึงกลายเป็นรถที่หลายคนมองว่าเป็นเหมือนผืนผ้าใบเปล่าที่สามารถสร้างสรรค์ได้ตามใจชอบ ความรู้สึกในการขี่ Guerrilla 450 หลายสื่อรีวิวบอกว่ามันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉง ควบคุมง่ายและมีบุคลิกที่สนุกไม่ดิบเกินไปและไม่เชื่องจนเกินไป เรียกว่าลงตัวสำหรับทั้งมือใหม่ที่เพิ่งขยับจากรถเล็กขึ้นมา และสำหรับคนที่มีประสบการณ์ก็ยังคงสนุกกับมันได้ไม่ยากเลย ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และการขี่ที่สบาย Royal Enfield Guerrilla 450 จึงเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่พร้อมจะพาคุณไปในทุกเส้นทาง และยังคงสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร Guerrilla 450 คันนี้คงตอบโจทย์ได้ไม่มากก็น้อย และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับการรีวิว Royal Enfield Guerrilla 450 เพื่อนๆที่ชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกความเห็นของตัวเองได้ว่ารถคันนี้ตรงใจหรือไม่ และถ้ามีโอกาสคุณอยากจะครอบครองไว้ในโรงรถหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Ride and Record เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ